อ่ะครับก็ต้องกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็อยู่กับเกม Honkai Impact สาม นะครับผมอยู่กับเรื่องเล่าใต้แสงดาวนะครับผมใน อี พี ที่ ห้า กันแล้วนะครับผมโอเคเราไปต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยหลังจากที่อวิทและชูซันน่าได้เล่าเรื่องนะครับผมและก็ durandal ได้เข้ามาพอดีเลยดูสิว่าเขาจะเล่าอะไรอีกเรื่องเล่าของความจริง นี่ผมว่า durandal มาเล่าเรื่องให้พวกเราฟังแน่เลย ต้องขอโทษด้วยจริงๆ แม้จะฟังดูน่าเหลือเชื่อแต่เรื่องก็เป็นแบบนี้แหละ ทั้งสองคนเล่าเรื่องทั้งหมดให้ durandal ฟัง <laughs> เจ้าตัวมาเอง ฮึ บรรยากาศน่าอึดอัดแบบนี้ ท่าน durandal ต้องโกรธมากแน่ๆ ดูท่าทางจะไป เห็นเรื่องที่ไม่ควรเห็นเข้าซะแล้ว พวกเราสำนึกผิดแล้ว และจะไม่ขุดคุยเรื่องนี้อีกต่อไป อย่างน้อยก็ไว้ชีวิตพวกเราด้วยเถอะ ฉันยังไม่อยากตาย ฉันยังไม่อยากตาย ฉันยังทำประโยชน์ให้องค์กรได้นะ พวกเธอใจเย็นๆก่อน ฉันแค่กำลังอึ้งกับการเข้าใจผิดอย่างใหญ่หลวงของพวกเธอ จนไม่รู้จะพูดอะไร เข้าใจผิด ที่พวกเธอเห็น คือตัวฉันที่อยู่ในชุดนี้ใช่ไหม อ่ะ เกาะสีทองและมีแสงเรืองๆด้วย ต้องใช่แน่ๆ แต่ว่านี่เป็นความลับของหัวหน้าไม่ใช่เหรอ เปิดเผย ออกมากลางวันแสกๆแบบนี้จะไม่เป็นไรเหรอ นี่ไม่ใช่ความลับที่ต้องปิดบัง ที่ไม่ได้บอกพวกเธอก่อนหน้านี้ เพราะไม่มีโอกาสเหมาะๆ แต่ตอนนี้ข้อมูลสองฝ่ายไม่ตรงกันจนทำให้เกิดปัญหา จึง ฉันจึงต้องรับผิดชอบด้วยการอธิบายพวกเธอเข้าใจ นี่ durandal มาเล่าความจริงพวกเราฟังจริงด้วย หมายความว่าคุณจะบอกความจริงให้เรารู้ ขอเท้าความ จากเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนั้นก่อนก็แล้วกัน หนึ่งวันก่อนณห้องฝึกสมรรถภาพทางกายภาพ ขณะนี้เป็นเวลา สี่นาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เงียบที่สุดของวัน พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นแต่เริ่มมีเสียง นกร้องแล้ว durandal เงยหน้าขึ้นมองเพดานของระบบการฝึกซึ่งมีลักษณะเป็นโดม และรู้สึกว่ามันใหญ่กว่าปกติเล็กน้อย ช่วงนี้เธอมักจะนอนห้าทุ่มและตื่นตีสี่แม้เวลานอนแค่ห้าชั่วโมงจะไม่มากนัก แต่มันก็ไม่ส่งผลต่อการใช้ชีวิตของเธอในวันถัดไป แทนที่จะนอนไม่หลับอยู่บนเตียง การมาใช้เวลาที่นี่ทำให้เธอรู้สึกจิตใจสงบมากกว่า เริ่มเลยดีกว่า durandal คิดแบบนั้นในใจ เธอเปิดหน้าจอและเข้าสู่ระบบด้วยชื่อ durandal ศูนย์เจ็ด นี่เป็นบัญชีที่เธอเตรียมไว้สำหรับการฝึกโดยเฉพาะ เสียงการทำงานของเครื่องจักรกลดังมาจากทั่วทุกทิศ ภาพจากระบบฉายไปที่กำแพงสีเทา พาเธอเข้าไปในฉากต่อสู้ที่มีท้องฟ้าสีคราม อ๋อ โอเค โกโก้โก้ เจ้าตัวมาเล่าความจริงให้เราฟังแล้ว กำลังเริ่มค่าเริ่มต้น กำลังสร้างภาพสภาพแวดล้อมความแข็งแกร่ง สร้างสำเร็จเริ่มทำงาน อ๋อ เนี่ยภาพการจำลองการต่อสู้นี่นะ ปึ้ง โอเค ปับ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 พยายามใช้ skill หลบให้เยอะๆ ปั๊ม โอเค ปั๊ม ปั๊ม ปั๊ม
星の怒りよ、転生せよ。
ใส่เกาะ โอเค เลี้ยง ulti ไปก่อน ขอเลี้ยง ulti ก่อน ขอเลี้ยงสองชุด ปึ้ง เอ้าเฮ้ย ulti วุด ขอเลี้ยงอีก ปึ้ง แล้วก็ปาหอก ปึ้ง โอเค เลี้ยงไว้ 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 เอ พี มันยังเยอะ เลี้ยงไม่ได้ เลี้ยงไม่ได้ ไม่เสียหาย เฮ้ย ต้องใช้แล้ว ฮึบ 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 ติดสายลักด้วย เฮ้ย ตัวนี้ไม่ติด
せよ、
ใช่ไหมวะ
ここに集まれ。
เอ้ยหันไปตัว อือหือ น่าเลี้ยงไว้ ตัวมันเยอะ โอ้ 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 เอ้ย พี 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 อ่า นี่แหละ อึ๊บ มานี่ ปัง ปัก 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 โอเค การฝึกสิ้นสุดแล้ว ใช้เวลา เออ refresh คะแนนที่ดีที่สุด แต่ยังมีช่องว่าง ระบบทำ เอ่อ การฝึกเสร็จสิ้นยินดีด้วย อ๋อ ห้องฝึก ท่านดูรันเด้าพักสักหน่อยไหม ลิต้า ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้ นี่คุณกำลัง ลิต้าขมวดคิ้วและมองไปที่มุมห้องฝึก เตียง เอ่อ เตียงพับหลักหนึ่งถูกวางอยู่ข้างหลัง เอ่อ ข้างผนัง คุณไม่ได้กลับห้องตัวเองมาสองวันแล้ว ฉันเข้าใจว่าคุณอยากรีบควบคุมพลังที่อยู่ในตัวให้ได้โดยเร็ว แต่การหักโหมมีแต่จะส่งผลเสีย การหวังผลในช่วงเวลาสั้นๆแบบนี้ดูไม่เหมือนเป็นตัวคุณเลยนะคะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ขอโทษที่ทำให้เธอเป็นห่วง ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก ดวนเด้าเดินไปนั่งบนเตียงพับ ลิต้าเองก็นั่งลงข้างๆเธอ ช่วงนี้ฉันมักจะฝันถึงเรื่องเมื่อห้าปีก่อนอยู่บ่อยๆ ห้าปีก่อน คุณหมายถึงการเดินทางสู่ทะเลควาสตาครั้งนั้นน่ะเหรอ ในปี สองพันสิบสอง ดวนเด้าซึ่งยังเป็นวาคิวเลียนระดับ เอ ได้รับคำสั่งจากท่านบิชอป ให้ทำการให้ทำภารกิจในการออกสำรวจทะเลควาสตา ซึ่งอยู่ต่างมิติพร้อมกับลิต้า พวกเธอผ่านเรื่องราวมากมาย พบเจอผู้คนมากหน้าหลายตาในจักรวาลฟองอากาศที่ทั้งใหญ่และซับซ้อนจนในที่สุดก็บรรลุเป้าหมายและกลับสู่ความเป็นจริง ด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้ร่างกายของเธอหลอมรวมเข้าจับเข้ากับจักรวาลฟองอากาศแห่งนั้น และภารกิจในครั้งนั้นเองก็ทำให้เธอได้รับชื่อว่า durandal ในความฝันมีทั้งสิ่งที่เคยเกิดขึ้นและไม่เคยเกิดขึ้นผสมปนเปกันไป ความรู้สึกแปลกๆแบบนี้บางครั้งก็ทำให้หลับได้ยาก ฉันก็เลยมาที่นี่เพราะยังไงก็นอนไม่หลับอยู่ดี คุณกดดันมากเกินไปแล้วหรือเปล่า การพักการฝันบ่อยและตื่นง่ายบ่งบอกว่าคุณ คุณภาพการนอนลดลง ไว้ฉันจะเตรียมเมลาโทนินไว้ให้คุณ ขอบใจนะ แต่ฉันไม่คิดว่านั่นคือความกดดันมันแต่มันรู้สึกเหมือนกับการที่เธอกำลังจะก้าวเข้าสู่สนามแข่งขันที่สำคัญในวันพรุ่งนี้ และมันทำให้กระวนกระวายจนไม่อยากจะอยู่เฉยๆ ห้าปีก่อนฉันมาที่ศูนย์บัญชาการเป็นครั้งแรก โดยมีเป้าหมายว่าจะกลายเป็นวาคิเลียนที่ใช้พลังของตัวเองปกป้องผู้คน ฉันแค่อยากทำทุกอย่างให้ดีที่สุดและทนไม่ได้หากตัวเองไม่ได้ทำอย่างเต็มที่ ฉันยังจำได้ตอนเอ่อฉันยังจำได้ถึงตอนที่เธอให้ความเห็นเกี่ยวกับตัวฉันว่าลักษณะนิสัยของคุณไม่เหมาะกับงานนี้ แต่เหมือนดูจากแต่เมื่อดูจากผลลัพธ์แล้วการตัดสินใจของคุณทำให้เกิดสถานการณ์ดีขึ้น ความจริงได้พิสูจน์แล้วว่าคุณมีคุณสมบัติที่จะเป็นหัวหน้าของดาบเป็นหัวหน้าหน่วยของดาบอมตะ คุณเปลี่ยนไปมากในช่วงห้าปีที่ผ่านมา จนถึงขนาดทำให้ฉันกังวลว่าคุณกำลังบีบคั้นตัวเองให้กลายเป็นหัวหน้าหน่วยที่เย็นชาและสง่าผ่าเผยหรือเปล่า ฉันเองก็มีความคิดแบบนั้นเป็นครั้งเป็นคราว แต่ช่วงนี้ฉันยิ่งรู้สึกมากขึ้นเรื่อยๆว่าตัวเองไม่ได้เปลี่ยนไป เธอยื่นมือขวาออกมา เกาะแขนของเธอเปล่งประกายภายใต้แสงสีแสงไฟ ในตอนนี้โลกที่หลอมหล่อหลอมหลอมรวมกับร่างกายของฉันใบในใบนั้น มีท้องฟ้าสีคราม มีท้องทะเล และกำลังรอคอยการการมาถึงของผู้คนในวันพรุ่งนี้ พลังนี้เป็นความรับผิดชอบของฉันที่มีต่อโลกอีกใบ ซึ่งฉันเป็นคนเลือกที่จะแบกรับมันเอาไว้เอง ต่อให้ย้อนเวลากลับไปได้ ฉันก็จะทำแบบเดิม ฉันเชื่อว่าในอีกห้าปีหรือสิบปีให้หลัง ฉันจะแตกต่างออกไปจากตอนนี้อย่างชิ้นอย่างสิ้นเชิง แต่ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนโลกใบนั้น และช่วงเวลานั้นจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตฉันอย่างแยกกันไม่ออก และมันจะอยู่กับฉันจนกว่าฉันจะทำตามสัญญา การเดินทางครั้งนั้นได้หล่อหล่อหลอม durandal ในตอนนี้ขึ้นมา ดวงตาสีฟ้าคู่นั้นมองมองไปที่ลิต้า คิดซะว่าเป็นการระบายความในใจของฉันออกมาที่นานๆจะมีสักครั้งก็แล้วกัน การนึกย้อนถึงเรื่องราวเหล่านั้นทำให้ฉันมีความสุขมาก การได้พบกับพวกเขาพร้อมกับเธอ ถือเป็นเรื่องที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉัน สำหรับฉันเองก็คิดเช่นนั้นค่ะ ท่านเบียงก้า คุณมักจะมองไปข้างหน้าอยู่เสมอ แต่บางครั้งการมองย้อนกลับไปยังเส้นทางที่เดินผ่านมาก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่เสมอไปนะคะ อืม ไม่แย่เลยจริงๆ ฟ้าสางแล้ว อาหารเช้าเตรียมเสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟทุกเมื่อ เมนูของวันนี้คือ อะ ปล่อยให้คุณเซอร์ไพรส์ดีกว่า แต่ก่อนหน้านั้นคุณต้องเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ ถ้าคนอื่นเห็นคุณแต่งตัวแบบนี้เข้าเกรงว่าจะทำให้เกิดความวุ่นวายโดยไม่จำเป็น หืม ทำไมล่ะ มันแปลกตรงไหนเหรอ เฮ้อ สำหรับเรื่องแบบนี้คุณยังคงเหมือนเมื่อก่อนไม่มีเปลี่ยนเลยละ เลยนะ เอ๊ะ ตัดกลับมาที่เวลาปัจจุบัน เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้แหละ สรุปคือเป็นรูปแบบหนึ่งของการต่อสู้ด้วยพลังงานของจักรวาลฟองอากาศที่ฉันใช้ ภายใต้สถานะที่ฉันสามารถไปมาในทะเลควอตต้าได้โดยมีเวลาจำกัด ผู้ที่มีความเชื่อมโยงที่แนบแนบแน่นกับทะเลควอสต้าสามารถปลุกพลังที่คล้ายกันได้ในทางทฤษฎี หืม แม้ฉันจะเข้าใจแค่ประมาณครึ่งเดียว แต่ฟังดูแล้วท่าทางจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับผีเสื้อเพื่อตามเพลิง ไม่มีสาวน้อยเวทมนต์ในโลกเหรอเนี่ย เฮ้อ ฮ่าฮ่าฮ่าอาจไม่เป็นแบบนั้นก็ได้ และถึงยังไงฉันก็ไม่รู้อดีตของตัวเอง ถ้าไม่พูดถึงเรื่องมนุษย์ต่างดาวและผู้คนมาจากอนาคต ไม่แน่ฉันอาจจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับอารยธรรมยุคก่อนก็ได้ หรือฉันอาจจะเป็นสาวน้อยเวทมนต์จริงๆ <laughs> เอ๊ะ คุณเองก็ไม่รู้เหรอ แล้วไม่สงสัยบ้างเลยเหรอ ก็มีสงสัยบ้างแหละ แต่ถึงจะรู้ไป <coughs> ก็มีสงสัยบ้างแหละ แต่ถึงจะไม่รู้ก็ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรหรอกมั้ง ทุกคนต่างก็มีความลับไม่มากก็น้อย แต่ฉันกลับรู้สึกว่าการไม่รู้อดีตของตัวเองก็น่าสนใจไม่น้อยเหมือนกัน ถ้าจะให้เปรียบเทียบก็เหมือนกับคำถามที่ว่าเย็นนี้จะกินอะไรดี ซึ่งควรค่าแก่การหารือ แต่มันก็แค่นั้นแหละ ว่าแต่ว่ามันไม่เหมือนกับการหาคำตอบว่าตัวเองเป็นใครนะ ถ้างั้นเธอลองเธอจะนิยามคำว่าฉันเป็นใครว่ายังไง หมายความว่ายังไง ถ้าดูจากชื่อ ฉันชื่อเบียงก้า อัตตาอะอะโอ้โหอะอะอะตีเหรออะอะติเกอะติกิน่าอะอะติกิน่าอะติกิน่าอะตากาน่าอะอะตากิน่าอะติกิน่าอะเตกิน่าอะเตกิน่าถ้าดูจากอาชีพฉันคือวาคิเลียนวาคิเลียน ถ้าดูจากตัวตนฉันคือนักรบแห่งซิกเซลหนึ่งในหนึ่งในสมาชิกของดาบอมตะ แต่ถ้าตอบเช่นนี้ไม่ใช่คำตอบของคำถามนี้ อดีตก็เช่นเดียวกัน คำถามที่ว่าตัวเองมาจากไหนนั้น ฉันไม่คิดว่าไม่สำคัญไอยฉันคิดว่าไม่สำคัญ ที่สำคัญคือไปที่ไหนต่างหากล่ะ ว้าวเท่จังเลยสมกับเป็นท่าน durandal จริงๆ อืม แม้จะไม่ค่อยเข้าใจ แต่ฉันจะจำคำนี้เอาไว้ จะว่าไปนอกจากพวกเธอสองคนแล้วยังมีใครพูดถึงเรื่องนี้อีกหรือเปล่า เอ่อ ที่จริงทุกคนรู้กันหมดแล้ว เฮ้ย งั้นเหรอเนี่ย ต้องไปขอโทษทุกคนและอธิบายให้เข้าใจ จะจัดประชุมกลุ่มเพื่อชี้แจงหรือออกแถลงการณ์เลยดีนะ ยังไงก็เถอะในเมื่อตอนนี้เข้าใจตรงกันแล้วพวกเธอก็ไปได้แล้วล่ะ รับทราบ ทั้งสองยื่นตัวตรงและทำวันทยาหัตถ์จากนั้นก็เดินออกไป แสงแดดที่ส่องลงมาทำให้เงาของพวกเธอทอดยาวไปข้างหลัง บนทางเดินเดี่ยว บนทางเดินเดี่ยว บนทางเดินเดียวกันเมื่อห้าปีก่อน ก็มีเด็กสาวคนหนึ่งเดินไปข้างหน้าโดยไม่หันหลังกลับมามอง นึกไม่ถึงเลยว่าจะมีเรื่องนี้ทำ เอ่อ นึกไม่ถึงเลยว่าเรื่องนี้จะทำให้วุ่นวายอย่างที่ลิต้าบอกจริงๆด้วย ฉันต้องฟังความเห็นของเธอให้มากขึ้นซะแล้ว แต่เมื่อกี้น่าจะถือว่าจัดการได้ไม่เลว ไอ้น้อย โอ้ยแหม่ยิ้มแบบนี้เอาใจไปเลยลูก อีแหม่ต้องงี้สิแหม่เดินเด้ามันแหม่สมมติเดินเด้าจริงเลย เรื่องนี้น่าจะจบลงอย่างมีความสุขได้ในไม่ช้า อ๋อ เอาสัมเอาให้จบเลยไหมรวดเดียวไหม เรื่องเล่าของดวนเด้า เอ่อ ผมขอตัดไว้ก่อนกัน มันมีหกก็จะทำหก อี พี โอเคครับ ก็สำหรับใน อี พี ที่ห้าก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม สนุกไหม ผมว่าสนุกอะ โคตรๆเลย <laughs> โคตรๆนะ เออ น่าติดตามดี ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเรานะครับผม สามารถสนับสนุนผ่าน True Wallet ตามเบอร์ที่ขึ้นมาได้เลยนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางผ่านบัญชีธนาคาร ตามที่ผมทิ้งไว้ใต้ description เลยนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย และเจอกัน